กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า โอ้ นมถั่วเหลืองเจ้า อุ่นๆ ฮ้อนๆ เลย โอ้โห สุดยอดเลย หอมหอมเจ้า หอมถั่วเหลือง อืม หอมขนาดเลยเจ้า บ่มีกากนะ ใบมีดเปิ้นจะแบบว่าคมขนาดเลยเจ้า แล้วก็ก๋านทำงานของเปิ้นคือบ่ต้องกรองกากเลยเจ้านี่นะ สบายมากเลยเจ้า เยียะน้ำธัญพืชได้หลายอย่างนะเจ้า นมถั่วเหลือง นมแอลมอนด์ หรืออ่าถ้ามีฟักทองแบบเนี้ยก็เอามาทำเป็นซุปฟักทองได้เจ้า ทำโจ๊กเจ้า ทำซุปข้าวโพด ทำหยังได้หลายอย่างเลยนะเจ้า แล้วแต่เจ้า แล้วแต่เราจะกิ๋น แล้วแต่จะชอบเนาะ เนี่ยนมถั่วเหลืองเนี่ยปี้ปูไข่นะ ทำเป็นแบบเข้มข้นเลยเจ้า คือบ่ได้ผสมน้ำตาล บ่ได้ผสมอะหยังลงไปเลย นอกจากถั่วเหลืองกับน้ำนะเจ้า ในปริมาณตี้พอเหมาะนะเจ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวปี้ปูไข่นะเจ้า ก็จะชงนี่ เป็นช็อกโกแลตโปรตีนนะเจ้า จะได้คุณค่าทางสารอาหารตัวเองนะเจ้าเนาะ นี่เหมาะขนาดเลย บางทีอะปี้ปูไข่ก็ไปซื้อน้ำถั่วเหลืองนะเจ้ามากินอย่าง แต่ว่าเปิ้นอะผสมถั่วลิสงนะเจ้านะมันก็บ่ได้ตั้งใจนะเจ้า ปี้ปูไข่ก็เลยแบบเอ้ยซื้อเครื่องมาทำเองเลยดีกว่าเจ้า สะดวกสบายดีเจ้า ใครอยากมาได้ก็ได้กินเจ้า สามสิบนาทีต่ออันนะเจ้าก็ได้กินแล้วบ่ต้องแจกถั่วเจ้า และที่สำคัญคือบ่ต้องเสียเวลาไปแยกกากเลยเจ้าเปิ้นจัดการให้เรียบร้อยเลยนะเจ้า เนี่ยต่อครั้งเนี่ยเออได้ประมาณ สี่ถึงห้า แก้วเลยนะเจ้า เพราะอันน่ะกินกันได้ตึงครอบครัวเลยเจ้า สบายๆเลยนะเจ้า นี่ เอามาชงแบบนี้กันเลยเจ้า มาชงกับชาเขียว โกโก้ ช็อกโกแลต หรือว่าแล้วแต่เจ้า แล้วแต่ที่เราชอบมากนะเจ้า จะมาทำเป็นกาแฟนมก็ได้นะเจ้า นมพืชแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ของจริงเลยนะเจ้านี่นะ จริงๆเจ้า หรือว่าเขาจะมากินเพียวๆก็ได้ จะเอามาใส่เป็นน้ำตาลหล่อฮังก๊วย หรือว่าอ่าหญ้าหวานก็ได้นะเจ้า เพื่อเพิ่มรสชาติเจ้า อันนี้ก็แล้วแต่เขาชอบ อันนี้ก็แล้วแต่เขามักเลยนะเจ้า เอาไปทำเออขนมอิหยังก็ได้นะเจ้า เป็นเออเต้าฮวยอย่างนี้ก็ได้เจ้า แต่เขาใช้เป็นนมพืชแทนนี่ก็ได้เจ้า ได้หมดเลย แล้วแต่แล้วแต่เขาจะแยกเป็นอะไรอย่างนะเจ้า ชื่นใจ อ๋อ เหมาะขนาดเลยเจ้า เป็นนมพืชที่แท้จริงเลยเจ้านี่นะ ของแต๊เลยเจ้า มา มากิ๋นน้ำแก้วตวยกั๋นนะเจ้า นี่เป๋นน้ำแก้วนึ่งนะเจ้า อ๋อ เหมาะเจ้า อืม เอาลูกบ้านอีแม่มาเจ้า อีแม่ โอ้ย เหนียว นุ่ม เหมาะขนาดเลยอะ เป๋นน้ำแก้วตี้แบบว่า มาก เหนียวมากขนาดเลย หวานธรรมชาติเลยเจ้า จริงๆ มาแฮงนะ ไข่นึ่ง นึ่งไปกับน้ำแก้วเลยเจ้า ตวยกั๋นเลยสบายดี เดี๋ยวก็ปอแล้วนะเจ้า กิ๋นหลายแก่นอะ มีบ่เสี้ยงนะเจ้า มันกัดต๊อง อืม ลำขนาดเลย สุดยอดเลย เหมาะ เอาไปทำบวชชีนี่ถ้าจะลำนะเจ้า เอาไปเยียะขนมอันนั้นก็น่าจะเหมาะอยู่นะ ขนมอะหยังก็ ไข่ ไข่นกกระทาเนี่ยเจ้า น่าจะเหมาะนะเนาะ เอาไปอบก็ยังลำเลยเจ้า เอาไปอบกับ เอ่อ หม้ออบลมร้อนเนี่ยเจ้า เอาไปอบเจ้า ฟักทองเนี่ยเจ้า เอาไปอบเจ้า ลำ นี่ได้แล้ว ไข่ไก่อารมณ์ดีนะเจ้านี่ ป้อปู่กับแม่ย่ามาฝากนะเจ้า วันนั้นปู่กับย่ามาแอ่วนะเจ้า นี่ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นหน้อยนึ่งนะเจ้า จ้วยนะเจ้า เพราะว่าปี้ปูไข่กิ๋นไข่ตึงวันนะเจ้า ไข่ต้มนะเจ้า เวลา เอ่อ กิ๋นแล้วอะ มันจะมีความรู้สึกแก้นเบื่อก่ายอะ มีใผเกยเป๋นพ่อง เพราะอั้นอะ เวลาจะกิ๋นนะเจ้า ก็ต้องแบบมีตั๋วจ้วยหน้อยนึ่งนะ สลัดออกถ้วยอย่างกั๋นละ จับก่อน อืม สลัดปะแลดออกอย่างกั๋นหื้อเนาะ จะกิ๋นอะ นี่จะย่างเฮากิ๋นง่ายขึ้นนะเจ้า ก็ใส่ซีอิ๊วหื้อหน้อยนึ่งนะเจ้า อืม เป๋นไข่ป้อปู่กับแม่ย่าเปิ้นเลี้ยงนะเจ้า บ่คาวเลยเจ้า เหมือนไข่แดงก็นักๆ เจ้า อันนี้เป๋นไข่สาวนะเจ้า ยังแก่นน้อยอยู่ ปู่ก่ำลังมาเลี้ยงได้ประมาณสักสามอาทิตย์ สองอาทิตย์ป๋ายๆ เป๋นสามอาทิตย์จ้ะ เปิ้นก่ำลังเริ่มออกไข่เจ้า ไข่สาว ไข่ใหม่อยู่นะเจ้า ยังแก่นน้อยอยู่ แต่ถ้ามันไปมันไปแล้ว เปิ้นก็จะเริ่มฟองใหญ่ขึ้นเจ้า อืม อืม เนาะ <laughs> มีใผกิ๋นพ่องเจ้า เข้าง่ายเจ้า เดี๋ยวนี้ สิบโมงป๋ายอะ ขวับเข้าตอนไปเลยเจ้า <laughs> อิ่มเจ้า อิ่มขนาดเลย กิ๋นแบบนี้นะ อืม อืม หวานธรรมชาติมากๆ เลยเจ้า เหนียวหนึบมาก ฟักทอง มีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะเจ้า อืม เนาะ อ่า ชื่นใจเลยเจ้า เนาะ อืม หอม เหนียวนุ่ม หวานธรรมชาติ อร่อย อืม <laughs> กินแต่ก่อนเจ้า กินง่ายๆ เพื่อสุขภาพด้วยนะเจ้า ตามใจปากนักก็บ่ดีนะเจ้า สุขภาพก็จะบ่โอเคนะเจ้าเนาะ อายุนักแล้วเนาะ จะได้บ่ได้ลืมโละอย่างลำๆ กินกันนะเจ้า ก็เดี๋ยวปะกันใหม่นะเจ้า